ยินดีต้อนรับสู่ Luxury Auto ช่องที่รวบรวมที่สุดของยนตรกรรมหรูหราและเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งยนตรกรรมที่หลายคนรอคอย กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุดรถ SUV รุ่นเรือธงจาก Honda ที่ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งภายนอก ภายในเทคโนโลยีความปลอดภัยและระบบขับเคลื่อนเพื่อยกระดับมาตรฐานของรถครอบครัวให้เหนือชั้นขึ้นไปอีกระดับ ตั้งแต่แรกเห็น Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ก็สามารถดึงดูดทุกสายตาได้ทันทีด้วยดีไซน์ใหม่ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความแข็งแกร่ง กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ที่มีลวดลายแบบตาข่าย พร้อมโลโก้ Honda ขนาดใหญ่ตรงกลางเน้นความหรูหรา เสริมด้วยไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ที่ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ แอล อี ดี strip ที่ลากยาวรับกับเส้นสายฝากระโปรงหน้า เสริมความรู้สึกทรงพลังในทุกมุมมอง ด้านล่างตกแต่งกันชนด้วยวัสดุสีเทาเมทัลลิก ตอกย้ำภาพลักษณ์ของรถ SUV สายลุยแต่ยังคงหรูหรามีระดับ ด้านข้างมาพร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคมและมีกล้ามเนื้อ บ่งบอกถึงพละกำลังและความคล่องแคล่ว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วที่มาพร้อมยางแบบ All Season เสริมลุคสปอร์ตและพร้อมสำหรับทุกสภาพถนน กระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมระบบลดแสงสะท้อนอัตโนมัติ และราวหลังคาดีไซน์ใหม่ที่พร้อมสำหรับอุปกรณ์บรรทุกสัมภาระเพิ่มเติม เหมาะกับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ด้านท้ายรถ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ยอมน้อยหน้าด้วยไฟท้ายทรงตัว L ที่ปรับดีไซน์ให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยี แอล อี ดี เต็มรูปแบบเพิ่มความชัดเจนในยามค่ำคืนประตูท้ายไฟฟ้าเปิดปิดด้วยระบบแฮนด์ฟรีเพียงแค่ยกเท้าผ่านใต้กันชนหลังก็สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้โดยไม่ต้องใช้มือ เพิ่มความสะดวกสบายอย่างแท้จริง เข้ามาภายในห้องโดยสารของ CR-V สองพันยี่สิบหก คุณจะพบกับนิยามใหม่ของความหรูหราในแบบ Honda Console กลางถูกออกแบบให้เน้นความกว้างและความโปร่งโล่งด้วยแผงหน้าปัดแบบใหม่ที่ลดจำนวนปุ่มลงอย่างชาญฉลาด วัสดุตกแต่งภายในใช้หนังแท้เกรดพรีเมียม ผสมผสานกับลายไม้และแถบอลูมิเนียมขัดเงาอย่างลงตัว เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ พวงมาลัยหุ้มหนังแท้แบบมัลติฟังก์ชัน พร้อม paddle shift ที่ให้ความรู้สึกเหมือนขับรถสปอร์ต ระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อถือเป็นอีกจุดเด่นที่ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ทำได้ยอดเยี่ยมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางแบบเรียลไทม์และระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยจาก Honda Personal Assistant ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่งให้เสียงกระหึ่มรอบคันและระบบชาร์จไร้สายมาตรฐานฉีช่วยให้คุณใช้งานอุปกรณ์ได้ตลอดเวลา เบาะผู้โดยสารตอนหลังปรับเอนได้ และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังแยกอิสระ รวมถึงช่อง ยู เอส บี ซี สอง ช่องที่ให้การชาร์จไฟได้รวดเร็ว พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังจุได้มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลงทั้งหมดพร้อมแผ่นปูพื้นสัมภาระแบบ สอง ชั้นรองรับการวางของได้หลายประเภท ในส่วนของเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดก็ถูกติดตั้งมาแบบจัดเต็ม ครอบคลุมทุกด้านของความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบ Stop and Go ระบบเตือนจุดอับสายตาและการจราจรขณะถอยหลัง และยังมีระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ที่ช่วยให้การขับกลางคืนปลอดภัยยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร พร้อมระบบเกียร์ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้การส่งกำลังนุ่มนวลขึ้นแต่ตอบสนองไวกว่าเดิม และรุ่น E H E V Full Hybrid ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Atkinson Cycle ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมกว่า สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงถึง สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร พร้อมระบบขับเคลื่อน อี ซี วี ที ที่ประหยัดและทรงพลังทั้งยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมด คือ Econ Normal Sport และ Snow สำหรับรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ Honda ติดตั้งระบบ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี with Intelligent Control System ที่สามารถตรวจจับสภาพถนนและกระจายแรงบิดไปยังล้อที่มีแรงยึดเกาะได้ดีที่สุดภายในเสี้ยววินาที ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนน ตั้งแต่ในเมืองไปจนถึงถนนลูกรังและทางลาดชัน Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ยังมีการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Honda Connect รุ่นใหม่ที่สามารถควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟน เช่นสั่งเปิดปิดแอร์ตรวจสอบสถานะรถระบบบล็อกประตูการแจ้งเตือนความผิดปกติและระบบติดตามตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์เพื่อความอุ่นใจของเจ้าของรถตลอดเวลา เมื่อเราพูดถึง SUV ที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติทั้งดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยชื่อของ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก จะต้องอยู่ในอันดับต้นๆอย่างแน่นอนนี่คือรถที่ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไป แต่ยังยกระดับไลฟ์สไตล์ให้คุณก้าวไปอีกขั้น พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือความคาดหมาย และนี่คือทั้งหมดของ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ลงตัวทุกด้านคันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณตามหาอยู่ ขอบคุณที่รับชม Luxury Auto ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวจากเรากับยนตรกรรมระดับพรีเมียมทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าคุณอยากให้เราทำรีวิวรถรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ทีมงานเราพร้อมจัดให้แบบจัดเต็มเสมอ